เมืองเขมรถึงขั้นวุ่นวายโกลาหลอลหม่านกันเลยทีเดียวครับทุกคนเมื่อเจอ กองทัพอากาศไทยนั้น ไปหย่อนไข่คาสิโนและสถานที่ ยุทธศาสตร์สำคัญทางการทหารของเขมรนะครับทุกคน จนถึงขั้นมีนายพลดับเหมือนกันนะครับทุกคนไปดู สิ่งที่ทำให้ คนเขมรอลหม่านกันก่อนครับทุกคน ไปดูกันครับผม
ដល់កដល់កយលំដងរែកយន្តហោះយន្តហោះ 01 ដល់កដល់កយនេះលំដងរែកនេះច្បាស់កលែត
我操！
បាញ់ចូលអគារ3គ្រាប់ចូលអគារឯខ្មាច់ខ្មាច់ហើយខ្ញុំនៅនេះទាំងអស់គ្នានេះបងនាំនេះរត់ក្លាប់នាំនេះគេបាញ់ចូល3 4គ្រាប់ឲ្យមានណាគេមក
នេះចំអាគារហើយចំហើយចំហើយបងប្អូននេះអូស្មាច់
เมืองสแกมเมอร์ ถึงกับวุ่นวายโอ้บูมเลยฮะ บูมเลย โอ้โห แม่นยังกระจับวางนะครับทุกคนโอ้
ทหารไทยถล่มฐานคาสิโนที่ปอยเปตครับ ออกมาแบบนี้สร้างความแตกตื่นโกลาหลกันทั้งเมืองเลยละครับ งานนี้ครับ โอ้โหครับสาธุครับเอาให้แหลกครับ เนี่ยครับต้องโจมตีแบบนี้ครับ เอาจริงๆสักทีนะครับ มันจะได้หยุดสักทีครับ ถ้าไม่ทำมันก็เป็นอยู่แบบนี้มันก็เหิมอยู่แบบนี้ครับ ไทยเรากล้าหรือเปล่าครับ เอาให้หนักครับ ตายช่างมันครับ อย่าไปสนครับ แหล่งคาสิโน ถล่มมันให้ราบครับมันจะได้ยอมครับถ้าเราจะทำตัวเป็นสุภาพบุรุษมันไม่จบง่ายๆหรอกครับ
นี่แหละครับทุกคน อลเวงกันเลยทีนี้ วิ่งกันให้พลุ่งพล่านนะฮะเจอของจริงเข้าให้เจอทีเด็ดเข้าให้นะครับแต่ก็ เป็นการบอมสถานที่ยุทธศาสตร์เท่านั้นนะครับไม่ได้เป้าหมายพลเรือนนะแต่ว่าอันนี้ก็แตกตื่นกันนะครับเพราะว่า ก็ต้องเจอแบบนี้กันบ้างครับเพราะไม่งั้นก็ท้าไทยเยงเยงเยงโดยเฉพาะพวกอินฟูเนาะ ก็เกือบทั้งหมดนะครับทุกคนเข้าไปดูโซเชียลไม่มีใครมั่งไม่ท้านะบอกว่าไทยกล้าหรือเปล่ากล้าลงมือไหม เขมรไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ กล้าไหมคราวนี้กล้าหรือเปล่า ถ้ามาก้าวก่ายนะ มาลุกล้ำและ เลยขีดเส้นที่คนไทยกำหนดให้ โดนแล้วฮะจะบอกให้ก็ต้องสวนกลับแล้วครับ โดยเฉพาะการละเมิด ต่ออนุสัญญานะ ที่สากลเขาเคารพกัน และอีกทั้งการละเมิดต่อชีวิตทรัพย์สินของพลเรือนไทย เจอทหารไทยจัดการแน่นอน ก็วุ่นวายโกลาหลกันอย่างนี้แหละฮะเห็นไหมฮะ จุดยุทธศาสตร์สำคัญทางด้านการทหารของเขมรเนี่ย ถูกฝ่ายไทย จัดการหลายจุดแล้วครับทุกคนนะก็ลุกคืบทุกจุดแล้วฮะที่มัน มีผล ต่อความมั่นคงของไทย ก็ต้อง จำกัด ให้มันไม่มีพิษสงไม่มีพลังนะ ก็ทำให้ราบคาบไปเลยก็ยิ่งดีนะครับทุกคนตอนนี้ คนเขมร สัมผัสได้แล้วใช่ไหม ว่า สัมผัสถึง ความน่ากลัวได้หรือยัง นะ เหตุการณ์ปะทะเหตุของสงคราม มันทำให้ผู้คน เจ็บปวดเสียใจยังไงสัมผัสได้แล้วหรือยัง นะครับ แต่ก็ ยังไม่สาแก่ใจเท่ากับ เหล่าอินฟู ที่เป็นปากดีปากเก่งอยากให้พวกนั้นได้สัมผัสบ้าง นะอยากให้พวกนั้นมาอยู่ในจุดนั้นบ้าง และยิ่งไปกว่านั้นก็อยากจะให้ ตัวพ่อของมันนะเจอซะมั่ง นะ ต้องนอนในห้องแอร์ มาทำให้ ภูมิภาคนี้ไม่สงบผมบอกงี้ฮะ มันทำให้ภูมิภาคนี้ไม่สงบ ผลกระทบนี้เกิดขึ้น ทั่วภูมิภาคครับความไม่สงบนี้ เกิดความไม่เสียหลายๆอย่างจากการสู้รบกัน เกิดจาก คนเขมรอินฟูเขมรทหารเขมร และตัวสำคัญตัวพ่อของมันนั่นแหละ ที่พยายามทำความไม่สงบนี้ให้ภูมิภาคนี้ฮะ ระรานประเทศไทย รุกรานประเทศไทย ทำให้ชีวิตทรัพย์สินของคนไทยนั้น เกิดการสูญเสียและเสียหาย หลายครั้งหลายหนแล้วฮะ นี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะฮะ ที่เกิดกับประเทศไทยนะครับ กองกำลังของเขมรเนี่ยพยายามครั้งก่อนก็วัดกำลังสู้ไม่ได้ ล่าถอยไป ครั้งนี้ก็เอาอีกนะ พยายามที่จะสั่งสมกองกำลัง แล้วก็มารบกับไทย โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบผลเสียอะไรทั้งสิ้น เกี่ยวกับชีวิตทรัพย์สินของประชาชนพลเรือนนะ ขอแค่ตัวเองนั้นได้มีอำนาจ และวันนี้ก็เห็นหรือยังนะ คนไทยก็ต้องมีหัวใจเหมือนกันนะ ก็ต้องเอาคืน ต้องสู้แหละฮะ ก็อย่างที่พี่นักข่าวเขาบอก ก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับ ความเป็นสุภาพบุรุษนี่เหมือนกับไม่ช่วยอะไรเลยนะ ยิ่งทำให้เขาได้ใจ ยิ่งทำให้เขาไม่รู้สึกกลัวอะไร รู้สึกว่าไทยไม่มีอะไร ไม่มีพิษสงอะไร ก็ยิ่งได้ใจอ่ะ ยิ่งพยายามทำ และวันนี้ก็ทำให้เห็นซะบ้างว่าพิษสงของกองทัพไทยนั้นเป็นยังไง ความสามารถขีดความสามารถของไทยนั้นเป็นยังไง และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ไทยมีนั้น มีความล้ำสมัยขนาดไหนนะครับ ต้องการจุดไหนฐานไหน ให้รู้ไปเลยว่าตรงนั้นจะต้องราบคาบ แม่นยำอย่างกะจับกวาง แม้ว่าไทยจะอยู่ใต้กติกานะครับ จะต้องรอให้เขมรทำก่อน ค่อยตอบโต้ แต่เมื่อถึงเวลาตอบโต้ ก็ต้องจัดการให้มันรู้ว่านี่แหละกองทัพไทย กองทัพที่เกรียงไกรที่สุดนะครับ ที่หนึ่งของภูมิภาคนะครับ ในบทบาทหน้าที่ต่างๆที่ไทยเคยทำมาเนี่ย คือสิ่งที่นานาชาติเขาให้ความเคารพต่อกองทัพไทย วันนี้เมื่อเขมรไม่เคารพ เขมรไม่เห็นหัวเอาตรง ก็ต้องทำให้มันรู้ว่านี่แหละกองทัพไทยผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าไม่งั้นก็ไม่มีวันเกรงใจนะครับผม ก็ทำอยู่อย่างนั้น รุกรานอยู่อย่างนั้น วันนี้ก็ได้อลหม่านกันทั้งเมืองฮะ แตกตื่นกัน เจอวางไว้ที่คาสิโนฮะ คาสิโนนั้นก็ไม่ใช่คาสิโนธรรมดา มีการสั่งสมอาวุธและก็กองกำลังอยู่ตรงนั้น ไทยถึงได้วางลงไปนะ แล้วก็จุดยุทธศาสตร์ต่างๆ ทางด้านการทหารของเขมร ไทยก็วางลงไป บอมลงไป ทำให้ผู้คนก็แตกตื่นกลัวกันอลหม่านกันทั้งเมือง โอ้โห ได้สัมผัสถึงความหวาดผวาความกลัวนะฮะ เต็มตากันเลยทีเดียว ก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้เท่านี้ครับทุกคน ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม